เรามีเวลาตั้งเยอะวันนี้ไม่มีอะไรต้องเก็บแล้วปล่อยให้หมดนะครับ ใส่ให้สุด
ตัดได้คามินให้เอาครับโอ้มาอันตรายครับธนพลศรีไพรไหลครับบาลาวินเป็นธนพลศรีไพรครับ ธนพลศรีไพรซ้ายยิงแล้วเซฟ เอาครับสามทีหนึ่งปีลกาโอ้โหไม่ได้ครับ บอลของท่าข้ามให้วิทยาปล่อยอ้าวแล้วตัวข้างหลังมี ถึงไหมแล้วซัดเลยครับซ้าย ขึ้นไม่โดนครับสรายุทธ เอาได้ไอ้นั่นสะบัดเอาครับบอลเป็นคามินจัดไปที่ซ้ายคามินยิงแล้วโอ้โห สองครั้งจะจ่าของสงขลาวิทยาลัยครับไม่ได้สักลูกเลยครับแล้ว ผ่าพื้นที่ ด้านขวามาครับ ได้เปิดบอลพุ่งมากวินเยี่ยมครับนี่ครับชุดผู้เล่นที่เล่นด้วยกันมานานอาทิตย์แจ้งโค้งมาศิลภพสายใส่โอ้โห แล้วยาวผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งแรกเลยครับ 0-0 ครับให้กับพัชรพลโอ้แทงช่องนี้สวยครับ อาทิตย์แก้วแจ้งดวลกับวิริพลอีกครั้งหนึ่ง วิริพล ก็ไปโทษต้องระวังครับอาทิตย์แก้วแจ้งไหลมาพัชรพลจ่ายบางทีเข้าขวาแล้วหักได้ยิงแล้วเซฟโอ้โหต้นตะวันครับเกือบได้ครับท่าข้ามครับขโมยมาได้อาทิตย์ ช่องนี้บอลต้นตะวันสปีดต้นเร็วมากครับคืนแล้วพัชรพลสะบัดมาโอ้โห เลือกมาหลังเท้ามาเลย ได้เอาแล้วเชนมาแล้ว นาสอนมองแล้ววางซ้ายเอาครับสองคนเลย กันธนาวุฒิพักอกกันธนาวุฒิเอาแล้ววิสันไปล้มกันธนาวุฒิแล้วธนกิจรอบหน้าแล้วยิงบอลได้ทีหนึ่งได้ไหมได้ครับโอ้โห79ครับนาทีสุดท้ายครับโอ้โหสรายุทธครับ โอ้โห กว่าจะได้กว่าจะไหลเข้าครับ ดูตั้งแต่จังหวะแรกครับการวางของชนะสอนครับเปลี่ยนจากขวามาซ้ายอย่างไวครับแล้วบอลของกันธนาวุฒิครับพักอกนี่ครับ วิสันไปลื่นนะครับโอ้โหแล้วดู นี่ครับธนกิจก็ไปล้มอีกครับโอ้โหแล้วปาดมาคนเดียวแปะให้ โอ้โหโดนบางๆครับนนทการมาไม่ทันครับโอ้โห ดูครับ
เบอร์12เหรอ
โอ้โหโชว์ตาสัญลักษณ์สถาบันเลยครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โหตอนนี้มีผู้เล่นเจ็บอยู่นะครับ ดูครับพักอกของกันธนาวุฒิ แล้วดูครับนี่ครับวิสันลื่นธนกิจล้ำหน้าไม่ไหวครับกันธนาวุฒิใหญ่จริงๆครับแล้วดูครับจังหวะสุดท้ายวิ่งมาแปรโดนเหมือนโดนหน้าแข้งครับ โอ้โหสรายุทธชัยมาศครับ โอ้โห 1-0 ของสงขลาวิทยาลัยครับ มองเบอร์ไม่เห็น เอาครับฟรีคิกของท่าข้ามพิทยาคม ปั่นบอลมงทิ้งได้ครับ บอล ยกโด่งโด่งมาขึ้นกวินชกได้แล้วเป็นใครโอ้โห ผู้ตัดสินเป่าจบครับ สวนกุหลาบวิทยาลัยครับเอาชนะท่าข้ามไม่ได้ครับ5ภาค Super Cup U18 ครับ เป็นสวนกุหลาบวิทยาลัยครับได้แชมป์ครับ น้องก็จับไม้จับมือครับจบเกมครับสวนกุหลาบได้แชมป์ครับกล้องจับมาที่สรายุทธครับคนทำประตูชัยครับ ผลแอสซิสต์เนี่ยเป็นหมายเลข28ครับทางด้าน การธนาวุฒิ